สาม สี่ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงธีก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะครับ ก็ บรรยากาศ วันนี้ก็ มีหมอกลงจางๆนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ยอมขึ้น ก็ประมาณแปดโมงเช้าแล้วนะครับ อากาศก็เย็นสบายดีนะครับ อุณหภูมิก็เย็นสบายดีนะครับ วันนี้ลุงธีจะพาเพื่อนๆมาชม การเตรียมการเล่นน้ำสงกรานต์ ของอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่ ข้างล่างนี้นะฮะก็คือการเตรียมการของ แม่ค้านะครับ แม่ค้าแม่ขาย ซึ่ง มาสร้างนะครับ ว่าไงลูก มาสร้าง มากางเต็นท์นะฮะมาปลูกสร้างกางเต็นท์ชั่วคราว ที่ ริมคลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำ ซึ่งคลองส่งน้ำนี้นะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนะฮะ ทางกรมชลประทานก็จะ ก็จะมาปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำจากอ่าง ลงมายังคลองส่งน้ำที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อให้ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน มาเล่นน้ำกัน คลาย ร้อนดับร้อนกันอย่างสนุกสนานนะครับ บรรดาแม่ค้าก็จะมาขายของ ขายของกินนะครับส้มตำบ้างอะไรบ้างนะทำนองนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็คือสุรานะฮะ มีเบียร์มีเหล้าพร้อมสับนะครับ ก็เล่นกันสามวันสามคืนเลยครับ ก็ปล่อยน้ำให้เล่นกันเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ นี่คือประเพณีที่อำเภอวานรนิวาสของเรานะครับ ก็ ก็จะมีการเมื่อที่ไหนมีการดื่ม สุรานะครับ ที่นั่นก็จะต้องมีการ พบปะสังสรรค์โดยการตีกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็วัยรุ่น จากบ้านนู้นบ้านนี้มาเจอกันก็ ไล่ตีกันอีลุงตุงนังนะครับก็เป็นหน้าที่ของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอปพรอสอ อปพล แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนี่แหละครับ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้มันตัวย่อเยอะนะครับ ก็มา รักษาความสงบเรียบร้อยตามหน้าที่นะครับโอเคครับ ก็ ให้ให้เพื่อนได้ชมนะครับบรรยากาศพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่สิบสามเมษายนน้ำก็จะไหลเต็มคลองนะครับเต็มคลองที่มองเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงก็จะมาเล่นน้ำกันเย็นชุ่มฉ่ำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็จะนั่ง ดื่มนั่งกินอยู่ตรงข้างๆนี่แหละครับข้างๆคลองนะครับโอเคครับเพื่อนๆ ก็บรรยากาศดีมากวันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เย็นสบายลุงธีก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับครับโอเคครับ ก็พบกันแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆ